ก็เลยไม่ถึงไม่กี่วันก็จะวันเป็นวัน ออกพรรษา วันมหาปวารณา คือวันที่ปวารณาใหญ่ของพระ ก็หมายความว่าพระอยู่จำพรรษาด้วยกัน3 เดือน มาจากสถานที่ต่างๆกันทั้งพระใหม่พระ ที่บวชมานานแล้วก็ตาม การปฏิบัติ อยู่ด้วยกันนี่ คือ ต้องการฝึกจิต ให้สงบ แต่ว่าสิ่งที่ ขวางหรือกางกั้นจิตของเราไม่ให้สงบนั้นมันก็มี เราจะเรียกว่าเป็นกิเลสมาร ก็ได้ นะความยินดีความยินร้าย ความโกรธความพยาบาทความฟุ้งซ่าน ความหงุดหงิดความลังเลสงสัยความง่วงเหงาหานอน หรือท่านเรียกภาษา บาลีว่าเป็นนิวรณ์ก็เครื่องกางกั้นจิตใจไม่ให้สงบ5ประการ ที่เราจะนั่งสมาธิกันในวันนี้ เห็นไหมว่าเราจะภาวนาพุทโธ รู้ลมหายใจเข้าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธได้ แวบเดียว จิตเราก็คิดไป ในเรื่องต่างๆมากมาย ไม่หยุดนิ่ง พอมีสติกลับมาก็มารู้ลมหายใจอีกมาพุทโธอีก พอหายใจเข้าพุทยังไม่ทันหายใจออกจิตก็วิ่งออกไปแล้ว ความคิดฟุ้งซ่านอย่างนี้มันก็กั้นจิตของเราไม่ให้สงบ ตั้งแต่ว่าเราเกิดขึ้นมามีความรู้สึกนึกคิด ก็เป็นอย่างนี้ตลอด นี่เมื่อเรามาจะมาฝึก กรรมฐานก็คือ สิ่งที่เป็นฐานตั้งมั่น นะของการกระทำการเจริญสติ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็มีสติ ดื่มทำพูดคิดก็มีสติ คราวนี้เราก็มาดูว่า ในวันหนึ่งเนี่ย พวกเรามีสติที่จะรู้ตัวอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เราจะไม่มีสติเลย คำว่าไม่มีสติเลยนี่สติที่จะรู้ตัวในทางธรรมะ แต่ว่าสติที่เป็นตัวเป็นตนนี่เรามีอยู่เสมอ อันนั้นที่เรามีอยู่ นี่การฝึกจิตให้มีความตั้งมั่นเพื่อที่จะได้เอาชนะสิ่งที่มันเป็นกิเลส กลางกั้นจิตใจมันก็ต้องมีการต่อสู้กัน เรียกว่าเป็นมรรค นะเป็นมรรคคือศีลสมาธิปัญญา ต่อสู้กับกิเลสที่มันฝังแน่นอยู่ในใจนั่นแหละ จะเรียกว่ามันฝังแน่นอยู่นานก็ได้ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่ามันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ได้ หลวงพ่อชาเปรียบเทียบไว้น่าฟังว่าเหมือนกับมะนาวชิ้นหนึ่ง มะนาวลูกหนึ่งมีรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวนั้นมันจะอยู่ที่มะนาวไหม ความรู้สึกว่าเปรี้ยวนั่นอ่ะมันจะเกิดขึ้นก็เมื่อต่อว่า เอามะนาวนั้นมากระทบกับลิ้น รู้รสขึ้นมาจึงว่ารู้สึกว่าเปรี้ยว แล้วกิเลสก็จะเกิดขึ้นตอนที่มีการกระทบ เรียกว่าผัสสะตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรส กายถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ กิเลสก็เกิดขึ้นตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งว่ากิเลสมีอยู่มานานแล้ว แต่เมื่อกระทบแล้วก็มาเกิดขึ้นมาก็เป็นเหตุ เป็นปัจจัยก็เรียกว่ากรรม การกระทำทั้งหลาย ก่อให้เกิดกิเลสเกิดขึ้นมา กิเลสนี้ก่อให้เกิดวิบากกรรมขึ้นมา ก็เรียกว่ากิเลสกรรมแล้วก็วิบาก มันก็หมุนวนกันอย่างนี้เป็นวัฏฏะ อยู่ในใจนั่นเอง ทีนี้เมื่อเรามาสร้างความดีนี่ ก็เพื่อที่จะ มาตัดวัฏสงสารให้มันสั้นลง เคยมีแต่ความโลภคิดแต่อยากจะร่ำจะรวยมาก แต่ไม่เคยบริจาคทาน ผลสุดท้ายเราก็คงเอาอะไรไปไม่ได้เหมือนกัน เห็นได้ว่าผู้ที่มีปัญญาและหลายคนทั้งเมืองไทยเมืองนอก มีทรัพย์สินเงินทองมากมายก็ตั้งเป็นมูลนิธิ ช่วยเหลือคนยากคนจนสาธารณประโยชน์มากมายเพราะเขาเล็งเห็นถึงประโยชน์ ของการมีทรัพย์เปลี่ยนจากทรัพย์ ที่เป็นอย่างหยาบมาเป็นทรัพย์ที่ละเอียดเป็นอริยทรัพย์ก็มาอยู่ฝังแน่นที่กับมันในใจที่จะเอาไปได้ ความสุขใจที่ได้สร้างความดีเอาไว้นั่นเอง เรียกว่าทาน เนื้อศีลนี่ ความมั่นคงทางด้านจิตใจเราก็ต้องฝึก จิตของเราให้มาอยู่ในศีล5ประการคงจะทราบกันดีแล้วว่ามีอะไรบ้าง เมื่อเรามีทานมีศีลแล้วก็ยังเห็นว่าจิตเนี่ยมันยังไม่นิ่งล่ะ เมื่อเรากระทบอารมณ์ทั้งหลายเข้ามาแล้วก็ผัสสะ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี่เป็นภายใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เป็นภายนอกกระทบกันแล้วเกิด อารมณ์ขึ้นมา ยินดียินร้าย ความโกรธความเกลียดความรักความชังความกลัวเกิดขึ้น แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถึงจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามก็ตั้งอยู่ก็ดับไป แท้จริงไม่ใช่ตัวตนแต่ว่า ตัวความหลงของเราที่มีมานานแล้วก็บอกว่านี่ก็เป็นเราทั้งหมด ที่ยินดีก็เราเป็นคนรู้สึกยินดี ที่ยินร้ายก็ว่าเป็นเรายินร้ายแต่ถ้าเรามาคิดดูสิ ความยินดี ชั่วโมงที่แล้วยังไม่มีเพิ่งเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ แล้วหลังอีกไม่นานความยินดีนี้มันก็ดับไปมันไปที่ไหน ถ้าเป็นเรา แล้วไปไหนความยินดีนั้นมันหายไปแล้ว ความยินร้ายก็หมดไปแล้วมันไม่ใช่เราจริงๆมันเป็นธรรมะอย่างหนึ่งที่ว่ามีเหตุมีปัจจัยก็เกิดขึ้นหมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับลง ไม่มีตัวเราที่แท้จริงตรงนั้น นี่เรียกเป็นวิปัสสนาเป็นปัญญา ก็จะชนะสิ่งที่หุ้มห่อจิตใจของเราได้ก็คือกิเลสจิตจะสว่างไสว คราวนี้เราจะปฏิบัติให้เกิดปัญญาอย่างนี้ได้ก็มาจากที่ว่าจิตต้องมีสติมีสมาธิ ระดับหนึ่ง ถ้ามีสติ สมาธิที่ดี ก็เห็นชัดในระดับหนึ่ง ถ้าสติสมาธิมันมีกำลังมากขึ้นความคมชัดก็มากขึ้น เราก็คงจะรู้จักกันสมัยนี้ มีสมาร์ทโฟนกัน ทุกคน กล้องถ่ายรูปก็ดีความคมชัดก็ดีต่างๆมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกับสติสมาธิของเราเนี่ยถ้าพัฒนาขึ้นมันก็คมชัดมองเห็นชัดเจนขึ้น ก็เกิดปัญญาที่จะ ปล่อยวางได้ชั่วคราว ว่าไม่ใช่ตัวเราของเราจริงๆเนี่ยปัญญาเกิด แต่คราวนี้การรวมกันอยู่นี่บางครั้งปัญญาก็ไม่มี สติสมาธิมันก็อ่อนมาก ก็เหลือศีลที่เข้มแข็ง แต่ว่าการแสดงออกทางกาย ทางวาจาทางสายตาที่มันไม่ชอบมันก็ยังมี สังเกตดูได้เวลาเราโมโหแล้วตาเรามันก็เปลี่ยนไป นะมองหน้ากันไม่ได้มันจะมีปัญหาเพราะโทสะมันท่วมท้นหัวใจอยู่ เป็นอย่างนั้นมันร้อนมันมองแล้วตามันก็ขวาง อย่างนี้เป็นต้นนะ กิริยาท่าทางก็ไม่สงบนิ่งไม่เย็น ปกติถ้าเรามีขันติมีความอดทนโสรจะมีความสงบเสงี่ยมได้อันนั้นล่ะ มันก็เรียกว่า เราควบคุมกายของเราได้วาจาได้ แต่นี้กำลังอินทรีย์กำลังของเรามันยังอ่อนอยู่เนี่ย นะกำลังพละกำลังเรายังอ่อนอยู่มันก็แสดงออกมา เผลอสติก็พูด วาจา ที่จะไปส่อเสียดจิตใจของคนอื่นเขาให้มีความทุกข์ พูดคำหยาบไปบ้าง หรือพูดไม่ตรงความจริง ก็แสดงออกทางกาย เป็นกายกรรมวจีกรรมไป ที่ขัดเมตตา แต่ทุกคนก็มุ่งหวังที่จะ ต้องการความดี พระสงฆ์มาอยู่รวมกันปีนี้ก็ทั้ง60กว่ารูป63รูปนี่แหละ ก็ต้องมีอย่างนี้แหละ นะทางกายวาจา ก็ต้องมีก็จะทำยังไง ทางใจนี่ไม่ต้องพูดถึงละ กระทบอารมณ์เข้ามามันก็คิดไม่ชอบ ปรุงแต่งไปสารพัดอย่าง เมื่อมีการกระทำอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าในวันมหาปวารณา ออกพรรษาปกติพระท่านจะสวดพระปาฏิโมกข์ ข้อพระวินัย227มาทบทวนกันแต่คำนี้ ท่านอนุญาตเป็นพิเศษว่าให้สวดมหาปวารณา ซึ่งกันและกันว่าการอยู่รวมกัน การมาสร้างความดีร่วมกันนี้อาจจะกระทบกระทั่งจิตใจ ของเราไม่มากก็น้อยต่างคนต่างต้องให้อภัยกันนะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน กายกรรม วจีกรรมมโนกรรมอันใดที่ล่วงกันแล้วก็ให้อภัยกันแล้วก็ คิดว่า เราก็มุ่งหวังที่จะสร้างความดีถ้ามีอะไรก็ให้ตักเตือนกันได้ ตักเตือนก็ด้วยความเมตตาความเคารพคารวะซึ่งกันและกัน อันนี้ พระท่านก็จะปฏิบัติกันอย่างนี้ ส่วนพวกเราก็เหมือนกันนะมารวมกันอย่างนี้อาจจะมาเจอกัน หรือเพิ่งเจอกันใหม่ๆหรือเจอกันหลายครั้งแล้วก็อาจจะชอบใจไม่ชอบใจกันบ้าง ทำให้จิตใจของเรามันหมองไปบ้างก็ให้อภัยซึ่งกันและกันตั้งใจว่า นะอีกไม่กี่วันจะออกพรรษาแล้วล่ะ อาทิตย์หน้านู้น ออกพรรษาก็จะมีงานกฐินอีกเราก็จะให้อภัยซึ่งกันและกันละ ไม่ถือโทษ โกรธกันละ ทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดที่ล่วงเกินกันมาก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกัน นะ อโหสิให้กันและกันละอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าตายแล้วไปอโหสิให้อโหสิให้กันตอนมีชีวิตอยู่นี่แหละ เราก็ตั้งจิตตั้งใจของเราอย่างนั้น แล้วก็เกิดความสามัคคีปรองดองกันขึ้นมาใหม่ ตั้งใจใหม่ที่จะสร้าง ซึ่งความดี ความสามัคคีปรองดองกันนี่เป็นสำคัญมากเพราะพระภิกษุ5 รูปที่จำพรรษาด้วยกัน ตลอดพรรษาพระพุทธเจ้าอนุญาตให้ทอดผ้ากฐินได้ เห็นไหม ต้องสามัคคีกัน บางวัดก็อาจจะอยู่กัน5 รูปอยู่ไป1 เดือนอีกรูปหนึ่งหนีออกไปเลยเพราะไม่ถูกกัน ก็ไม่สามารถรับผ้ากฐินได้ เห็นไหมว่าญาติโยมนี่ทอดผ้าป่าก็ทอดได้ตลอดปี แต่ทอดผ้ากฐินนี่ทอดได้แค่เป็น1 เดือนเท่านั้นหลังจากออกพรรษา นั่นก็เป็นที่นิยมว่าจะได้อานิสงส์มาก เฉพาะผ้าป่านี่ก็จะทอดเมื่อไหร่ก็ทอดได้ใจก็เลยยังไม่มุ่ง ตรงในการทำนัก แต่ถ้าเป็นผ้ากฐินนี่รู้สึกว่าจิตใจเบิกบานอยากจะทอดกฐินอยากจะเป็นประธาน สักหนึ่งครั้งก็มีในชีวิตของเรา แต่วัดมาบจันทร์ก็เปิดโอกาสว่าให้เราเป็นเจ้าของงานให้พวกเราเป็นเจ้าภาพใหญ่ทุกคนเลย มีผ้ามาสักหนึ่งผืนในชีวิตนี้เรานี่แหละ คือเป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐิน อาตมาจึงไม่ได้รับจองพิเศษคนจองพิเศษก็ได้ ก็มารวมกันก็รู้อยู่แล้วว่าเราก็ เป็นผู้ตั้งใจที่จะมาถวายรวบรวมกำลัง จตุปัจจัยทายทานบำรุงพระพุทธศาสนา ตามกำลังศรัทธาของเราคนมีมากก็ทำมากคนมีน้อยก็ทำน้อยแต่ทุกคนก็มารวมกันที่จะมา เป็นเจ้าภาพร่วมกัน แต่ว่าทอดผ้ากฐินนี้ไม่ได้หวังอย่างอื่นละหวังศรัทธาของพวกเรา ที่มารวมกันทุกๆปีก็มากันเต็มอุโบสถก็น่าชื่นใจมากทีเดียว ทุกคนเป็นเจ้าภาพกล่าวคำถวายพร้อมเพรียงกันด้วยเสียงดัง นะน่าชื่น จิตใจก็เบิกบาน นี่อานิสงส์เหล่านี้จะมีได้ก็ต้องพระภิกษุอยู่จำพรรษา5 รูปนะ สามัคคีกัน ก็เป็นหน้าที่ของ เจ้าอาวาสที่จะปกครองละ ต้องให้พระสามัคคีกันไว้อย่าให้แตกสามัคคี รวมกันอันนี้สำคัญทีเดียว พระพุทธเจ้าจึงอนุญาตพิเศษก็ความเป็นมาเป็นไปเราก็คงทราบว่าพระภิกษุ30 รูป เดินทางมาจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเมืองพระเชตวันมหาวิหารนั่นแหละที่วัดพระเชตวันแต่ไปไม่ถึง นะจำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกต ออกพรรษาแล้วก็รีบไปจะไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าละ พระพุทธเจ้าเทศสอนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลย แต่ท่านเห็นว่าพระภิกษุจีวรเก่ามากแล้ว จึงอนุญาตว่าถ้าอยู่จำพรรษาแล้วก็ให้เธอ อยู่ที่จำพรรษาก่อนให้อนุญาตให้ ผู้มีศรัทธาถวายผ้าได้เนี่ยผ้ากฐินได้ นี่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นะ จึงมี พวกเราได้มาทอดผ้ากฐินพระท่านจึงมีอานิสงส์รับผ้ากฐินได้ก็ด้วยความสามัคคี ของพระภิกษุสงฆ์นั่นเองก็ขอเราตั้งใจว่า ทุกๆท่านที่มารวมกันปฏิบัติกันตลอด3 เดือน มากันทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็ภาวนาซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกัน ตั้งจิตตั้งใจของเราใหม่นะรวมถึงพวกเราจะอยู่ที่ทำงานด้วยเหมือนกันนะ ที่ทำงานกันตลอด3 เดือนนี้ก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน ตั้งจิตตั้งใจของเรานั้นให้เป็นบุญเป็นกุศลเอาไว้ นะก็ขอให้เจริญในธรรมนะเจริญพร